มาเบิ่งสวนองุ่นครับพี่น้องครับ เพิ่งรู้ว่าอิสราเอลก็ปลูกองุ่นได้ครับ ดูครับ โอ้ อากาศร้อนขนาดนี้ยังอยู่ได้ครับ อุณหภูมิณเวลานี้ 42 องศาครับ ดูครับ อากาศร้อนมากครับ ร้อนมาก ไม่น่าเชื่อเลยครับ เบิ่งครับพี่น้อง เออว่ะเนี่ยแดดโล่งๆไม่มีอะไรบังเลยครับ ปลูกองุ่นเฉยครับ ไปได้ไงครับ เบิ่งครับ เข้าใจว่าองุ่นจะมักอยู่อากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ นี่ 42 43 องศา สุดยอดเลยครับ เบิ่งครับ โอ้โห แดดๆนะครับ ใบก็เริ่มไหม้แล้ว สุดยอดครับ